100 ใบก็900,000เอามาซื้อจริงๆตังค์มี
ซื้อจริง ด่าพี่ครับ
เอาครับ
เมื่อกี้เห็นแวบๆซื้อแบงค์50เท่าไหร่อ่ะ
แวบๆ9,000
ขอดู
ใบไหนเหรอเนี่ยใบสีฟ้าๆนี่ไง
อ๋อใบนี้เหรอ
ใบสีฟ้าๆ
กาญจนาภิเษก
อันจนะ50 บาทเนี่ยแหละไม่มีอะไร9,000รับซื้อใบละ9,000
อ่า 9,000เหรอเอามาดูเอามาดู
ดูเอามาดูอ่ะ
ทำไม9,000 9,000 นะ
ทำไม 9,000 อ่ะดูให้ลูกค้าให้ FC ดูซิว่าทุกคนดูว่ามันมีอะไรความต่างไหม9,000 เลย
อันนี้คือ9,000
9,000
ผมมี
ไอ้ยมีจริงเหรอเอามา
เอา
9,000รับซื้อ
ตังมาเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้ามันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่
มันไม่ใช่นะโชว์ดิเอาโชว์มันเหมือนกันเลยอ่ะ
นี่อย่างนี้รับซื้อ60 บาทนี่อย่างนี้9,000 ดูมีความต่างไหม
เฮ้ยเฮ้ย มันต่างยังไงวะ
เห็นยังนี่ไงนี่ดูตรงนี้ดูใสๆดูลายน้ำดูสิ
อ้าว อ๋อลายน้ำนี้คือ
แบบ มันหัวกลับเห็นไหมลายน้ำมันหัวกลับเห็นไหม
หัวกลับอันนี้ก็คือ
อันนี้ปกติลายน้ำหัวตรงมันต้องเป็นแบบนี้ทั่วไปอันนี้ที่เราใช้กันอย่างนี้คือเนี่ยอย่างนี้มันแปลกผิดปกติเห็นไหมมันตลกเห็นไหม
อ๋อ โอเค อ๋อ อันนี้คือทั่วไปใช่ไหม
อันนี้คือทั่วไปรับซื้อใบละ 60ใบนี้60ใบนี้ 9,000
ใบเท่าไหร่นะ โอ้ยหายไปตั้งเยอะเลย อันนี้บวกไปตั้งเยอะเลย
คนละเรื่องเลยเห็นไหมความพิเศษมันต้องมีแบงค์มันแพงมันต้องมีความพิเศษอย่างนี้หัวกลับแบงค์ตลกอย่างนี้มาใบละ9,000ผมรับซื้อมีกี่ใบเอามาเลยรับซื้อจริงๆเนี่ยเพิ่งซื้อสดๆเลย100
อืม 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 100 ใบ
ใบก็900,000เอามาเลยซื้อจริงๆ
ซื้อจริง
ตังค์มี
ได้ โอเคโอเค
ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ Line @burin888 หรือ Facebook ร้านบุรินทร์แอนทีคหรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ ชั้น 1 ติดถนนวรจักร ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ